มาดูนะครับตกปลากดเหลืองแม่น้ำขานนะครับ น้ำปิงเยอะก็ลงน้ำขานนะครับ ก็ยังพอหาตัวได้นะครับน้ำขานปลายังเยอะอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักแป๊บ มีตัวไม่นานนะครับมาแน่ เอาละครับเรียบร้อยครับ บอกครับมีตัวไม่นานครับมาแน่ครับ <laughs> มาไวด้วย สวยๆเลย ตกแบบชิวๆนะครับ ไม่ได้เร่งอะไรครับ อ่ะดูนะครับว่ามีตัวไหม รอสักครู่ ล้างมือหน่อย อ่ะรอนะครับแป๊บเดียว มีตัวไม่นาน รอแป๊บหนึ่ง มีครับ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 เรียบร้อยครับโอ้ยตึงมือหน่อยตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังตึงมือหน่อยครับ นี่ น้ำขานนะครับเนี่ย <laughs> สวยๆปลากดเหลืองน้ำขานตึงตึงมือ ใช้สวยๆนะครับน้ำขาน ดูต่อครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับมาอีกหนึ่งครับ เห็นไหมครับนิ่มๆ สวยๆปลากดเหลืองแม่น้ำขาน เหลืองอลาม ต่อครับ ไปแล้ว รอสักครู่นะครับ เหมือนเดิม มีครับเรียบร้อยครับ หย่อนเป็นกินนะครับทุกท่านเห็นไหม สวยๆนี่ครับ ตัว สวยๆเลย ไม่ใหญ่มาก รอสักแป๊บ ล้างมือหน่อย เอาละครับแล้วครับเรียบร้อยครับ เห็นไหมแต่ละตัว ตัวสวยนะไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก ไซส์แกงทั้งตัว ปลาคลองนี่จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับจะบอกไว้ก่อน นี่ ไปแล้ว <coughs> รอสักครู่นะครับทุกท่าน เหยื่อแตะพื้นแล้วก็รอสักครู่ มีตัวมาแน่ครับ รอแป๊บหนึ่ง หมายสวยนะครับข้างหลังข้างหลังผมเป็นกอไผ่ น่าจะมีครับ แต่รอแป๊บหนึ่ง เอาละครับเอาละครับ มันปล่อยมันปล่อย เรียบร้อยครับ มาแล้วเห็นไหม <coughs> ตัวสวยๆนะครับ กกแกกกแกกกแกกเหลืองเลยเห็นไหมครับทุกท่าน